ครับ วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบ Pat1 มีนา 54 นะครับ เป็นเรื่องของลำดับอนุกรม โจทย์กำหนดให้เซตของ an เป็นลำดับของจำนวนจริง โดยที่ a1 เท่ากับ 1 และ an บวก 1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ an บวก 1 ตัวนี้บวก 1 ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้บวก 1 ที่พจน์ แต่ตัวนี้บวก 1 ที่ผลลัพธ์ออกมาบวก เช่นและ an บวก 5 น้อยกว่าเท่ากับ an บวก 5 สำหรับ n เท่ากับ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ แล้วค่าของลิมิต 1 ส่วน n ซิกมา k เท่ากับ 1 ถึง n ของ ak บวก 6 ลบ k เท่ากับเท่าใด ข้อนี้เขาไม่ได้กำหนดมาว่า an เป็นลำดับของเลขคณิตหรือของเลขาหรืออะไร เราจำเป็นที่จะต้องหาความสัมพันธ์เอาเอง โดยโจทย์กำหนดมาเพียงแค่ว่า a1 มีค่าเท่ากับ 1 โอเค ทีนี้โจทย์ให้เงื่อนไขมาว่า an บวก 1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ an บวก 1 อย่างนี้ และโจทย์ก็ให้เงื่อนไขมาว่า an บวก 5 น้อยกว่าหรือเท่ากับ an แล้วค่อยบวก 5 โอเค ถ้าพี่แบงค์ลองแทนค่า เขาบอกว่าสำหรับ n เท่ากับ 1 ถ้า n เท่ากับ 1 ตัวนี้ก็คือ a 1บวก 1 ต้องน้อยกว่าเท่ากับ a 1บวก 1 แบบนี้ถูกไหมครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า a 1บวก 1 ต้องน้อยกว่าเท่ากับ a 2แต่ในความเป็นจริงเรารู้แล้วใช่ไหมว่า a 1คือเลข 1 พี่แบงค์เลยเอาตัวเลข 1 ตัวนี้ลงมาแทนค่า นั่นก็กลายเป็น a 2ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 2 โอเคนะครับ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งพอพี่แบงค์แทนค่า n เท่ากับ 1 ลงมา ตัวนี้กลายเป็น a 1บวก 5 น้อยกว่าหรือเท่ากับ a 1บวก 5 ฝั่งนี้กลายเป็น a 6แต่ a 1ของฝั่งนี้พี่แบงค์ก็แทนค่าด้วยเลข 1 เช่นเดียวกัน ก็กลายเป็น a 6ต้องน้อยกว่าเท่ากับ 6 ถูกไหมครับ หลังจากนั้นถ้าพี่แบงค์ลองแทนค่าใหม่ ถ้าแทนค่าด้วย n เท่ากับ 2 ฝั่งนี้จะกลายเป็น a 2บวก 1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ a 2บวก 1 ถูกไหมครับ นั่นหมายความว่า a 2บวก 1 ต้องน้อยกว่าเท่ากับ a 3ฝั่งนี้ล่ะ ก็คือ a 2บวก 5 มีค่าน้อยกว่าเท่ากับ a 2บวก 5 ฝั่งนี้ก็กลายเป็น a 7น้อยกว่าเท่ากับ a 2บวก 5 เอาใหม่ ถัดไป ถ้าพี่แบงค์ทำเป็น a 3ละn เท่ากับ 3 มันก็กลายเป็น a 3บวก 1 น้อยกว่าเท่ากับ a ของ3บวก 1 นั่นหมายความว่า a 3บวก 1 ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ a 4ถูกไหมครับ และ a ของฝั่งนี้ก็กลายเป็น3บวก 5 น้อยกว่าเท่ากับ a 3แล้วก็บวกด้วย 5 ก็คือ a 8ต้องน้อยกว่าเท่ากับ a 3บวก 5 มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจริงไหม เดาได้ว่า ถ้าเป็นความหมายของ n เท่ากับ 4 ก็เลยกลายเป็น a4 บวก 1 ต้องน้อยกว่าเท่ากับ a5 พอ n เท่ากับ 5 ก็กลายเป็น a5 บวก 1 ต้องน้อยกว่าเท่ากับ a6 ถูกไหมครับ แต่ปรากฏว่า สิ่งที่เราเห็นอยู่เนี้ย เรารู้ว่า a2 ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 2 a3 เนี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับ a2 บวก 1 a4 ต้องมากกว่าเท่ากับ a3 บวก 1 นะครับ แล้วก็ a5 มากกว่าเท่ากับ a4 บวก 1 a6 มากกว่าเท่ากับ a5 บวก 1 แต่ a6 เนี่ยมันมีขอบเขตอยู่ว่ามันน้อยกว่าเท่ากับ 6 อยู่ใช่ไหมครับ ถูกไหม พี่แบงค์ลองมองความสัมพันธ์ตัวนี้จะสังเกตเห็นได้ว่า ค่าของ a1 เรารู้มาตั้งแต่แรกว่าคือเลข 1 ค่าของ a6 เรามีขอบเขตอยู่ว่ามันต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 6 แต่สังเกตได้ว่า a2 มันขยับมากกว่า a1 อยู่ 1 ใช่ไหมครับ แล้ว a3 ขยับว่ามากกว่า a2 ไปอีก 1 a4 ต้องขยับให้มากกว่า a3 ไปอีก 1 อย่างนี้ถูกไหม เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าสมมุติละกันว่าพี่แบงค์บอกว่าถ้าขยับไปทีละ 1 ยังไม่แน่นะว่ามันขยับไปทีละเท่าไหร่ แต่ถ้ามันขยับไปทีละ 1 จริง a2 ควรจะเป็น 2 a3 ควรจะเป็น 3 a4 ควรจะเป็น 4 และ a5 ควรจะเป็น 5 ทีนี้นั่นหมายความว่า a6 ก็ควรจะต้องเป็น 6 ถูกไหมครับ ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขของ a6 น้อยกว่าเท่ากับ 6 อยู่ใช่ไหม แต่เอาใหม่ถ้า a1 มันล็อกไว้อยู่แล้วตายตัวว่า 1 แต่ a2 อ่ะถ้าพี่แบงค์ขยับไปให้เขาเพราะเขาบอกแค่ว่า a2 เนี่ย มันมากกว่าหรือเท่ากับ 2 ใช่ไหม ถ้าพี่แบงค์เพิ่มตัวเนี้ย ไปอีกสักนิดเดียวก็พอ เพิ่มไปสัก 1.5 ตัวนี้กลายเป็น 2.5 อันนี้พี่แบงค์มั่วๆมานะครับว่าเพิ่มเท่าไหร่ดี A3 เพิ่มไปอีก 1 มันก็จะกลายเป็น 3.5 A4 ก็จะกลายเป็น 4.5 A5 ก็จะกลายเป็น 5.5 A6 ก็จะกลายเป็น 6.5 ซึ่งเกินแล้วปะ ก้อนนี้มันก็ใช้ไม่ได้ นั่นหมายความว่าถ้าพี่แบงค์เพิ่มมันแม้แต่นิดเดียวทศนิยมเท่าไหร่ก็ตาม มันจะทำให้ตัวอื่นๆเนี่ยพลอยเพิ่มตามไปด้วย แล้วทำให้ a6 อ่ะมันเกินขอบเขตที่เราหามาได้ว่ามันต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 6 จริงไหมครับ จึงทำให้พี่แบงค์สามารถสรุปได้ว่ายังไงก็ตาม a1 เท่ากับ 1 a2 เท่ากับ 2 a3 เท่ากับ 3 a4 เท่ากับ 5 a5 เท่ากับ 6 เพราะฉะนั้น an ที่ควรจะเป็นก็คือ an มีค่าเท่ากับ n นั่นเอง โอเคนะครับ แต่โจทย์ถามหาอะไรเอ่ย โจทย์ถามหาว่าลิมิตของ 1 ส่วน n ตัวเนี้ยทำไงดี ลิมิต 1 ส่วน n ซิกมา ak บวก 6 ลบ k โอเค พี่แบงค์เอาลงมาเขียนข้างล่างนะ โจทย์ถามหาลิมิตของ 1 ส่วน n ของซิกมา ak บวกกับ 1 ลบ k k เท่ากับ 1 ถึง n n เข้าใกล้ infinity ถูกไหมอ๋อ ak บวก 6 ครับ ขอโทษที ตัวนี้เป็น ak บวก 6 นะ แต่เมื่อกี้เราบอกมาว่าความสัมพันธ์ของ an an มีค่าเท่ากับ n ใช่ไหม แปลว่า ak ก้อนเนี้ย มันก็ต้องมีค่าเท่ากับ k เลยปะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็นลิมิตของ 1 ส่วน n n เข้าใกล้ infinity ของซิกมา k เท่ากับ 1 ถึง n ของ k บวก 6 ลบ k ซึ่งมันก็กลายเป็น 1 ส่วน n ของไอ้ k ลบk บวก 6 ลบ k พี่แบงค์เอา k กับ k ตัดกันทิ้งได้ไหม มันก็เลยเหลือแค่ซิกมาของ 6 เฉยๆ ถูกปะซิกมาของค่าคงที่ตามสูตรแล้วได้อะไรครับจำได้ไหมเอ่ยซิกมาของค่าคงที่ i เท่ากับ 1 ถึง n มีค่าเท่ากับค่าคงที่คูณ n ดังนั้นในข้อนี้สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ 1 ส่วน n ซิกมาของ 6 ก็เลยกลายเป็น 6n นั่นเอง สามารถเอา n ตัดทอนกับ n ได้ ถูกไหมครับ ดังนั้นตัวนี้มันก็เลยกลายเป็นลิมิตของ n เข้าใกล้ infinity ของ 6 คำตอบข้อนี้เลยตอบ 6 ครับ